สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ในเส้นทาง บ้านรังแร้งนะครับตำบลรังแร้งอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับ วันนี้เห็นบรรยากาศดีนะครับก็เลย อยากบันทึกนะครับ คลิปนะครับมาฝากท่านผู้ชมที่ รับชมทางช่องนิคมออนทัวร์นะครับนี่ครับบ้านรังแร้งนะครับ ตำบล รังแร้งนะครับทางเข้า เข้าบ้านนะครับน่าจะเป็นอบตนะครับนี่ องค์การบริหารส่วนตำบล รังแร้งนะครับ ข้าวก็ข้าวก็สวยนะครับที่นี่ บรรยากาศช่วงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับสามโมงเย็นนะครับ โอ้เขางามเหมือนกันครับแถววันนี้ ถนนลาดยางนะครับ ฝนตกมาสองวันนะครับหลังจากวันออกพรรษานะครับที่ อุทุมพรพิสัยอันนี้ก็ตกเหมือนกันนะครับยัง ชุ่มๆอยู่นะครับ บรรยากาศเส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับวันนี้ มีทองอุไรงามๆเหมือนกันนะครับเคยเห็นแต่ตำบลนิลำ มาเจอตำบลลังแร้งนะครับนี่ โอ้เรียกว่าเป็น นี่ อยู่ตรงหน้าอบต ถนนทองอุไรอีกแห่งหนึ่งนะครับ โอ้ ขวามือเราคืออบตนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลลังแร้งนะครับ ทองอุไรนะครับ นี่หมู่บ้านเพื่อนครับ โอ้ทองอุไร นี่คือวัดนะครับซ้ายมือเรา ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะออกไปทาง บ้านหนองลุงนะครับได้ครับเส้นนี้นะครับแต่ที่เราตรงมาอยู่นี้เข้าทางบ้านทุ่งสว่างนะครับ จะไปเป็นสองซอยนะครับถึงบ้านหนองลุง ถ้าเลี้ยวบ้านทุ่งสว่างก็ตรงเลยวันนี้ผมจะพาออกไปทะลุเส้นบ้านคูซอดนะครับ ถ้าไปราศีหรือไปยางชุมก็ตัดได้นะครับเส้นนี้นะครับ อันนี้คือไปบ้านบ้านเพกเนาะ ตรงถ้าตรงไปนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับตรงนี้ เส้นทางตัดนะครับ เข้าบ้านหนองลุงก็ได้เข้าบ้านทุ่งสว่างก็ได้นะครับมามาเส้นนี้นะครับ จะมาตามทางเลยนะครับ โอ้ท้องฟ้าวันนี้ก็ดูสวยนะครับ อืมซ้ายมือเรานั่นแหละไปบ้านค้อนะครับ เมื่อกี้นะครับถ้าตรงนะไปบ้านค้อนะครับ นี่บรรยากาศนี่คอนกรีตนะครับอันนี้ถนนกว้างดีนะครับเมื่อกี้ถนนแคบไปนิดนึง นะครับ อันนี้ทางกว้าง ข้างๆเรามีสวนอินทผลัมนะครับ ข้างหน้าเราน่าจะเป็นบ้านนกเจ้านะครับ ตัดออกทะลุถึงกันนะครับ การเดินทางช่วงบ่ายๆในวันนี้นะครับวันนี้พามาลัดเลาะทางระหว่างหมู่บ้านนะครับ บ้านนกเจ้าครับนกเจ้าเจิดเจยบินหนี นี่น้องนกเจ้านะครับมีน้องด้วยนะครับ แสดงว่านกเจ้าเยอะนะครับชื่อบ้าน มันจะมีน้องแล้วก็นกเจ้ามาเล่นหรือเปล่ามาเล่นน้ำนะก็เรียกว่าน้องนกเจ้านะครับผมก็เดานะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดที่อยู่ในโซนนี้ก็สามารถ <laughs> บอกประวัติได้นะครับประวัติหมู่บ้านนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อจะเข้าสู่นะครับเส้น บ้านบากนะครับทะลุบ้านคูซอดที่เราเคยวิ่งไปแล้วนะครับนี่ อ่าตรงนี้นะครับ อ่านกเจ้านะครับผ่านไปราศีสไลด์ไปศรีสะเกษได้นะครับ เส้นทางนะครับ นี่ครับป้าย ขวามือเราไปศรีสะเกษซ้ายมือเราไปราศีสไลด์ อ้าว สงสัยจะหลงทางเลยนะ คันหน้าเรานะครับ น่าจะน่าจะเลยน่าจะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา ไปทางศรีสะเกษนะครับบ้านคูซอดนะครับ รพสตอยู่ตรงนี้ตำบลลังแวง ก็เส้นทางที่เราเคยวิ่งแล้วครับบ้าน คูซอดนะครับข้างหน้าเรา บรรยากาศของการเดินทางนะครับตัด ตัดเชื่อมถึงกันนะถ้าถ้ามาเส้นรองนะครับ อันนี้บ้านพึ่งอืมอ่านป้ายโรงเรียน นี่บ้านพึ่ง ตำบลลังแล้งนะครับ อืมเส้นทางนะครับยังเป็นอุทุมพรพิสัยนะครับช่วงนี้ต่อเขตอำเภอเมืองนะครับ โอ้หอมุไร งามๆนะครับ จากตรงนี้ไปถึงบ้านคูซอดนะครับบ้านพึ่งสามกิโลนะครับ นี่หมู่บ้านพึ่ง ไปต่อกันเลยที่ บ้านคูซอดนะครับ และบ้านพึ่ง ทะลุแล้วครับ ซ้ายมือเรา วัดนะครับที่มี สิมเก่านะครับหรือว่าโบสถ์เก่า นะครับที่บ้านคูซอดนะครับข้างหน้าเราก็สี่แยกคูซอดนะครับ ขวามือเราก็ไปศรีสะเกษนะครับ ซ้ายมือก็ไป ยางชุมน้อยนะครับ บรรยากาศของ การเดินทางนะครับใน จากบ้านตั้งแรงมานะครับ ที่ตัดไปศรีสะเกษตัดไป ยางชุมได้นะครับ บรรยากาศของการเดินทางในวันนี้นะครับเราเจอแยกแล้วเราจะไปทางซ้ายนะ นะครับ นี่แหละไปทางยางชุมน้อยนะครับ สวยงามนะครับเส้นทาง ที่ระยะสั้นๆที่เราเดินทางมาในวันนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ